ในปี 2025 นี้คอมที่ถูกที่สุดของ iHAVECPU มันเล่นอะไรได้บ้าง วันนี้มาคุยกันครับ เฮ้ยผมว่ามัน work นะ คือแม่งถูกกว่าซัมซุงไอ้มือถือไอ้ realme อะไรนั่นอีกนะ ซื้อไปแบบตั้งไข่อะซื้อเอาไว้แบบตั้งไข่คือเริ่มต้นไง เฮ้ยแต่ไม่แย่นะไอ้คิว ในมุมมองของตรงเนี้ยเอ้ย60 เฟรมเอ้ย ถ้ามองในมุมของ onboard ก็ทำได้ดีแต่แค่ภาพมันเหมือนปี 2004 อ่ะ ก็สบาย Dota 2สบายเนี่ยตีเรากับเพื่อนเนี่ย ปรับอะไรนะปรับ balance เหรอ ปรับ medium นะได้เล่นได้เล่นได้แหละเล่นได้แหละใช่ไหม กูพูดรูอยู่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยมันว่ะ ใครกดขำไม่หยุดวะ
ขำอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้ไม่ขำกูเนี่ย ตั้งแต่ตอนเข้าแล้วไอ้สัส140 เฟรม ใครขำไม่หยุดวะ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอ iHAVECPU นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นโจทย์ที่คนงบไม่เยอะ10,000สำหรับใครบางคนที่ต้องการคอมพิวเตอร์เล่นเกมสักเครื่องหนึ่งผมมองว่ามันก็เป็นงบที่ ไม่เยอะ ผมใช้คำว่าไม่เยอะแล้วกัน แต่ก็ไม่น้อย เพราะว่าเงินหมื่นเนี่ยมันมีค่าสำหรับใครหลายคนนะครับลำพังเองเนี่ยเราต้องกล่าวตามความจริงว่าเอ้ย10,000เนี่ยมันอาจจะได้สเปคอะไรที่มันแบบไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับแต่ว่าในความเป็นจริง ถ้าเราแค่แบบ อยากมี PC สักเครื่องนะครับที่แรงกว่าโน้ตบุ๊กเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปไหนเนี่ยความจำเป็นของ PC เนี่ยมันก็มีความจำเป็นอยู่ใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยผมแนะนำ iHAVECPU เองเนี่ยก็เลยที่จะมาแนะนำคอมพิวเตอร์ที่ไม่เกิน10,000และต้องมีขายที่ iHAVECPU เท่านั้น อันดับแรกเราต้องไล่ก่อนอย่างนี้ว่าเราเป็นuser ปกติ ถ้าเราเป็น user ที่เล่นเกมหนักๆ10,000ไม่พอนะครับ10,000ไม่พอ มันน้อยเกินไป และมันก็เบาเกินไปด้วยซ้ำไป แต่ประเด็นต่อมาคือถ้าเราเป็น user ที่ทั่วไปอะ <laughs> ทั่วไปคืออะไรอะก็ทำงาน Excel Word Office ขำๆ Netflix Canva CapCut หรือว่าลักษณะของการใช้งานที่ไว้ประชุมทั่วไป ดู Netflix บ้างดูหนังบางเวลาบ้างเล่นเกมขำๆกับเพื่อนผมใช้ลักษณะนี้นะ เล่นเกมขำๆกับเพื่อน Valo ตี Dota เกมเบาๆอะไรอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้ผมมองว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เล่นเกมหนักได้ แต่มันก็สามารถที่จะบรรเทาหรือว่าเพิ่มความอรรถรสในชีวิตเอาตรงๆแล้วเนี่ย มันก็สามารถเล่นได้โดยที่แบบไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะประมาณนั้นมากกว่านะผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วย เข้าเรื่องกันนะ ไม่เกินหมื่น มีสเปคไหนบ้าง และอะไรน่าสนใจบ้างจาก iHAVECPU เอาเฉพาะเครื่องพอนะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเข้ามาสู่ที่ Desktop แล้วนะครับ มันง่ายมากครับวิธีการเช็คสเปคเนี่ย คุณแค่เข้าเว็บไซต์ก่อนอันดับแรกใช่ป่ะ ihavecpu.com อ่ะปุ๊บ คุณเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ย Pro Rainy นะ Pro Rainy Season เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีโปรระหว่างเดือนอย่างเงี้ย DDR5 DDR4 DDR5 อะไรเงี้ยแล้วก็แค่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็น Product ใหม่ๆ มีโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆนานามากมาย มีการ์ดจอขายแยก มีเดสก์ท็อปเล็กๆด้วย มี by order ทุกอย่างนะครับ all in one ต่างๆนานา มีโชว์สินค้าที่มันขายดีอยู่ประมาณนั้น รวมถึงผลการทดสอบจาก iHAVECPU ดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูโปรโมชั่นที่แน่นอนในเมื่องบเราน้อยเราต้องเป็น Rainy DDR4 เราก็ดูที่มันถูกที่สุดเลยแล้วกันเนี่ยไม่เกินหมื่นถ้ารับเองเนี่ยเหลือแค่ 8,990 บาท 8,990 บาทตรงนี้เนี่ยตัวนี้มันจะง่ายมากเลย เห็นไหมจะเป็น 450G นะครับ แล้วก็เป็นเมนบอร์ดที่เป็น A520 ใช่ไหมการ์ดจอ AMD Radeon ใช่ป่ะ on board อันนี้เป็นการ์ดจอ on board 450G ซึ่งจะเป็นVega 7 ที่ความแรงมันเทียบเท่ากับแรงกว่า 1030 แรงประมาณ 750 Ti ประมาณนั้นแหละนะครับ RAM เนี่ยจะเป็น 16 กิกคูณ 2 Dual Channel DDR4 Bus Speed 3,200 MHz ซึ่ง RAM ตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็น Dual Channel เพราะว่าการ์ดจอ on board ตรงเนี้ย Vega 7 เนี่ยที่เป็นอยู่ใน on CPU เนี่ยมันจะไม่มีความจำในตัวมันเอง มันไม่มี VRAM ไง ดังนั้นเนี่ยมันต้องแชร์ RAM จากระบบ ดังนั้นการแชร์ RAM จากระบบถ้าเรา set up ออกมาเป็น Dual Channel เนี่ยปุ๊บเนี่ย RAM มันจะเร็วขึ้น มันจะไวขึ้น การ์ดจอ on board ก็สามารถดึงประสิทธิภาพของ RAM ตรงนี้ออกมาได้เยอะที่สุด ดังนั้นเนี่ย RAM จะใช้คำว่าควรนะครับ ใช้คำว่าต้องเป็น Dual Channel ด้วยซ้ำไป แล้ววันนี้กับราคานี้ 8,990 Storage ผมขยับเข้ามาแล้ว กลายเป็น 500 กิก ย้ำอีกรอบหนึ่งนี่คือ 450G บอร์ด A520 การ์ดจอเป็น Vega 7 RAM 16 กิก Dual Channel Storage 500 กิกจาก Kingston NV3 ด้วย ที่ read ถึง 5,000 เมก Power Supply PSAT 550 วัตต์ เคสเป็น Gigabyte C102 Glasses ซึ่งอันเนี้ย 8,990 ก็สามารถที่จะอัปเกรดทุกอย่างเพิ่มเติมได้ และนี่ครับ รายละเอียดสินค้า อันนี้คือสเปคทั้งหมดใช่ป่ะ รายละเอียดสินค้าก็จะมีบอกว่าจะมีของแถมอะไรก็สติกเกอร์ I have ข้าวหอมมะลิ I have แล้วก็เสื้อ I have CPU เวอร์ชัน17 ซึ่งมันผมก็เพิ่งรู้ว่าผมมีถึง 17 เวอร์ชันแล้วนะ มี USB Wi-Fi ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็จะมีสเปคขึ้นมาตรงนี้ดูผล test หลายๆคนอยากดูผล test ของมัน มันไม่ยากเลยครับ เนี่ยมันมีเล่นเกมบวก stream ทดสอบ อันนี้ผมทดสอบล่าสุดเลยนะ เล่นเกมอย่างเดียว เอาแบบผล test แบบหน้าตักก่อนไหม Valorant เนี่ย Full HD ปรับ Low แม่งเล่นได้นะ 75 120 เฟรมทำเป็นเล่นไปนะ 8,990 แม่งเล่นได้เฉยเลย CSGO Full HD ปรับ Low 70-120 เฟรม Roblox 5 ขีด อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบ โอ้ย ฉันไม่ได้คิดเยอะอะไรมากมาย ฉันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้น Roblox ฉันเล่นได้ เนี่ย Roblox เนี่ยฉันเล่นได้แบบชิลๆเลย ฉันแบบพี่เปาผมไม่ต้องการที่มันแบบโหดมากหรอกแรงมากหรอก แค่ Roblox เล่นได้ก็ขำแล้ว เพราะว่า Roblox เนี่ยมันก็ไม่มีหลายแบบอะเนาะใช่ไหม Blox Fruits เอยทุกด่านเอยอะไรอย่างเงี้ยเกม Roblox เองเนี่ยมันก็มีเยอะใช่ป่ะโหมีทั้งปลูกสวน Blox Fruits เนี่ยผมเองก็เล่นนะเห็นไหมมันมีเป็นร้อยๆเป็นพันด่านดังนั้นเนี่ย Roblox เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นที่ต้อง สวยงาม gameplay ไม่ต้องสวย แต่ขอให้มันดีใช่ป่ะ เออ ประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ย Roblox เนี่ยได้ 60-110 เฟรม มันโอเคแล้ว Free Fire นะครับ ก็ปรับ 60-90 เฟรม PG นะครับPUBG PUBG เนี่ย อันนี้เนี่ย เล่นได้แต่เหนื่อยหน่อยคือ 50-70 เฟรม Genshin ปรับ lowest หรือว่าปรับต่ำสุดเนี่ย 60 เฟรม Forza ปรับ very low เลย 50-60 เฟรม อันนี้ Triple A แล้วก็FiveM on normal เนี่ย 40-70 เฟรม FiveM เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าเนื่องในงบมันเท่านี้8,990 เนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า ผมว่ามันเล่นแบบ commu ได้ไหมผมเล่นแบบ commu คือการเล่นแบบพูดคุยนะ ฟาร์มไปคุยไปชิวๆอะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าเล่น story แบบตีกันเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นแบบมาเล่นขำๆกับเพื่อนอะไรเงี้ยเล่นได้นะครับ สุดท้ายแล้ว10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะท่านผู้ชมครับ แม่ไปดูกันเลยไหม อันนี้คือเล่นอย่างเดียวใช่ป่ะเนี่ยผมเล่นอย่างเดียวเนี่ยนะครับวิธีการดูง่ายๆก็คือนะครับเนี่ยเริ่มรายการแนะนำสเปคเนี่ยสเปคที่ได้มันก็จะเป็นสเปคที่ อย่างที่ผมอธิบายไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสเปคที่ผม test เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสเปคที่ อันนี้ก็จะเป็นในตระกูลเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็น 460G on board อะไรอย่างงี้ไปนะครับ CPU Z Show นะครับแล้วก็สุดท้าย performance ของมันใช่ป่ะ Valorant อย่างเงี้ย Valorant อย่างเงี้ย Full ที่ปรับ lowest เงี้ยมันก็เล่นได้เว้ย ร้อยโอ้ เก่งมากแล้ว160 150 เฟรมแบบเนี้ยใช่ไหม8,990เนี่ย เล่น Valo 180 เฟรม Full HD นะ โอ้แม่งดีกว่าโน้ตบุ๊ก gaming หลายตัวอีกนะถือว่าเก่งมากแล้วนะ กับเครื่องแค่เนี้ยเห็นป่ะ กับเครื่องแค่เนี้ย140 150 เฟรม Valorant เนี่ย Forza เนี่ยต้องทำใจหน่อยว่าเกมเนี่ยมันเป็นเกมหนักระดับแบบ Triple A Triple A ก็อย่าไปคิดอะไรเยอะ นะ Triple A แม่งก็ไม่อยากคิดอะไรเยอะ เล่นได้แค่นี้ภาพอาจจะดูการ์ตูนการ์ตูนหน่อย แต่ว่าก็ลอยๆหน่อย ถามว่าฝืนไหมก็ฝืนแหละ แต่ว่ามันก็ เล่นแบบแก้ขัดได้อะเพราะมันคือ Forza Horizon 5 มันคือ Forza Horizon 5 แม่งกินสเปคมาก 60 เฟรมเนี่ยถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ โอเคพี่ PUBG ใช่ไหม PUBG ทุกอย่างรู้สึกว่าจะเซตเป็นทุกอย่าง very low แหละทรงเนี้ย อาการของมันก็อยู่ในระดับที่แบบ มันก้ำกึ่งเว้ย ว่าแบบ ทุกคนก็ต้องดูเองอะว่าทุกคนรับได้ไหมว่ากับ frame rate ระดับเนี้ย57 60 60 เฟรมอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบไม่ได้จังหวะ smoke หรือไม่จังหวะที่แบบ fight หรือว่าจังหวะที่แบบตะลุมบอลกันนะ frame rate ร่วงอยู่แล้ว เห็นไหมเนี่ยมี smoke มีจังหวะเนี่ยก็ผมว่าเอาตัวรอดได้ที่ 65 เฟรม คือเล่นขำๆได้ แต่ถ้าจริงจังนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ 60 เฟรมก็ตึงมือเหมือนกันนะ เห็นไหม reflex อาจจะไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ถือว่าเก่งมากแล้วสำหรับเครื่องราคาที่ถูกที่สุด iHAVECPU คือไอ้เครื่องนี้ไม่เกินหมื่นเนี่ยถูกที่สุด iHAVE แล้วเว้ยคราวนี้ FiveM Star Town เนี่ย ต่ำสุดปิดเงานะ อันเนี้ยเล่นได้ไหมเล่นได้ คนเยอะได้ เล่นโป๊กเกอร์ได้ แต่ frame rate มันน้อยมากนะ มันน้อยมากตามราคาของมันเลย มันน้อยมากตามราคาของมัน แต่ถามว่ามัน เน้นพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันรอดเอาผมว่ามันรอด แต่ผมไม่แนะนำให้เล่นแก๊งเพราะมันจะตีหัวใครไม่แตกนะ แต่คุยเนี่ยยืนคุยเล่นโป๊กเกอร์เดินไปเดินมาเนี่ย อันเนี้ย รับได้นะ ขับรถเนี่ยอ่ะ30 เฟรม 40 เฟรม มันต่ำไหมมันต่ำแต่แนวแบบพูดคุยเข้าไปขำๆอะไรอย่างเงี้ยพูดคุยขำๆเนี่ยผมว่ามันก็ได้แหละแต่ก็ไม่แนะนำอ่ะนะ เนี่ยของมันก็ตามราคา 8,990 ได้แค่นี้ผมมองว่าแม่งเก่งมากแล้วนะ โอ้แม่งเก่งจริงๆนะ แม่งเก่งมากแล้วจริงๆ ใช้ได้เลยอ่ะ แต่ถ้าเราสมมติว่าถ้าเราเล่น FiveM แบบ Star Commu อะไรเงี้ย Star Commu ขำๆอะไรเงี้ยอ่ะผมลองเข้า Star Commu ขำๆเนี่ย Star Commu เนี่ย อันเนี้ย frame rate มันจะดีขึ้น มันจังหวะวงนัวคือหมายความว่าถ้าเราเล่นโดยที่แบบในซ้อมอ่ะ Star Commu คือซ้อมอ่ะคือมันจะไม่มี prop ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมันก็สามารถเล่นได้แต่จะตีหัวใครไม่แตกเห็นปะเห็นปะ อาจจะตีแตกบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ช้าก็จะหน่วงๆอะไรเงี้ย50 เฟรมอะไรเงี้ยเห็นไหม มันก็จะตีแตกค่อนข้างยากตรงนี้นะครับเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมก็ตายอยู่นะเห็นปะชื่อผมก็ขึ้นอยู่นะ ก็50 เฟรมประมาณนั้นอันนี้คนเยอะนะครับแต่ต้องทำใจอะตามราคาแต่ว่า FiveM อะผมไม่แนะนำสำหรับการเอาไปเล่นแบบเพื่อเล่นอย่างนี้มากกว่าผมแนะนำว่า พูดคุยอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับโอเคไหม Genshin Impact อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า Genshin Impact เนี่ยจะเป็นปรับต่ำสุดนะ lowest นี่เห็นปะมันจะเป็น Full HD Render 1.0 แล้วก็เป็น lowest ก็คือต่ำสุดเนี่ยเป็น lowest ต่ำสุด lowest ต่ำสุดในนี้ test ในแบบ quest ที่เป็นแบบไฟอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้ไหม frame rate 160 ใช่เล่นได้ กราฟิกอาจจะไม่ได้สวย มันก็ต่ำสุดนั่นแหละมันก็เล่นได้ครับ frame rate 160 ก็คือ Genshin มันจะ frame rate 160แล้วแบบนี้ถือว่าโอ้ยเก่งมากแล้ว 8,990 เองเก่งมากแล้วตรงเนี้ยใช่ไหมล่ะ เนอะ งบไม่เกินหมื่นจาก iHAVECPU ใช้ได้แล้ว CSGO นะครับมันจะไม่โชว์เฟรมแต่ถ้าที่ผมดูมุมนี้ เห็นไหมครับ Full HD ต่ำสุดเห็นปะ Full HD ปรับต่ำสุดแบบเนี้ย มันก็เล่นได้ประมาณนี้เห็นปะ สำหรับ CSGO จริงแล้วไป CS2 ด้วยซ้ำไปนะอันนี้เล่นได้ด่าน Dust 2เล่นได้ครับแย่ไหมผมมองว่าไม่แย่ว่ะ Free Fire ครับเดี๋ยวเราดู Free Fire อ๋อ Free Fire โอ้ Free Fire สูงสุดหมดเลยนะเนี่ย Free Fire สูงสุดหมดเลยนะเนี่ย60 เฟรมการ์ดจอเนี่ยแรมกิน11 กิกการ์ดจอ45 องศาแรมการ์ดจอเนี่ยจะ max 2 กิกเห็นป่ะสีเขียว ประมาณสัก 40-50 เฟรมอันนี้คือการปรับที่แบบ ปรับสูงสุดเลยนะ ปรับสูงสุดก็กินประมาณนี้แหละ เนี่ย60 กว่าเฟรมก็ถือว่าเล่นได้แหละแต่ถ้าอยากแรงนี่ก็อัพคอมตามราคาครับตามราคา Free Fire Dota 2 นะครับ Dota 2 ดูทรงแล้วน่าจะปรับประมาณนี้ นี่ปรับประมาณนี้ปรับขึ้นมาสูงนิดนึง สูงนิดประมาณนี้นะครับก็เล่นได้ Dota 2 ก็ ประมาณสัก8โอ้90 100 เฟรมนี่ก็โอ้ Dota 2 ตีดอกกับเพื่อนเมื่อกี้บอกอย่างที่ผมบอกไอ้เป็ดเพิ่งเล่นไปเองนะ แม่งเล่นได้ชิวๆเลยนะ106 เฟรม107 เฟรมตรงนี้ก็โอ้สบายครับตรงนี้ Apex เนี่ยต่ำสุด Apex เนี่ย Apex Legends เนี่ยต่ำสุด60 67 เฟรม 65 เฟรมเล่นได้แต่ว่า เราก็เล่นทดสอบแบบจังหวะนัวๆเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ย50 เฟรมผมมองว่ามันก็ Apex ผมให้ไม่ส่วนตัวผมให้ไม่ผ่านมันหนัก มันเกมมันหนักสำหรับเครื่องนี้ไปประมาณ 8,000 กว่าบาทเนี่ยผมมองว่ามันหนักไป มันหนักไปแต่ว่าบางจังหวะมันก็สูงอยู่นะแต่ว่าเป็นผมผมไม่ให้ผ่านตรงนี้นะ Apex ไม่แนะนำนะครับอี Minecraft เหรออี Minecraft นี่อย่าลง shader นะรู้สึกถ้าจะไม่ผิดนะอย่าลง shader เนี่ย Minecraft เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นไหมปะเราไม่ลง shader เราไม่ลง shader และ render distance กับ simulation distance ก็คือ 12 chunk max frame rate 120 เฟรมเดี๋ยวค่อยทางออกไป ถ้าไม่คิดเยอะไหวไหมถ้ามันไม่หนักมากมันก็ประมาณ 90 170 เฟรมประมาณนั้น เนี่ย Minecraft โอ้ มันไม่น่าเกลียดเนาะเล่นได้เนาะ96 100 123 อยู่นะเห็นป่ะโอ้12 chunk อ่ะ กับเครื่องคอมแค่แบบเนี่ยโอเคแล้วนี่ถูกที่สุดนะเนี่ย ก็เล่นได้นะแต่ไม่ลง shader นะ109 100โอ้ย แบบนี้แถวบ้านผมเล่นได้นะ ถ้าแบบไม่ซีเรียสเรื่อง shader เรื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ย ชิวๆเลย โอ้ยแล้ว67เนี่ยแล้วดูดิแล้วแบบพวก chunk อะไรพวกนี้ก็โอเคแหละ Ghost of Tsushima เนี่ย อันนี้แถมให้ก็คือ Ghost of Tsushima เนี่ยมันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับเล่นไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเอามาให้ดูเฉยๆมันเล่นไม่ได้นั่นเองนะครับก็ นี่คือคอมที่ถูกที่สุดของ iHAVECPU ครับคือลำพังเนี่ยต้องบอกก่อนว่าการทำงานทั่วไปอ่ะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะที่ผมใช้ประจำนะการใช้ TS นะ TeamSpeak ใช่ไหมการใช้ DC Discord การตี Dota 2 อะไรอย่างเงี้ยการเล่น CS2 อย่างเงี้ย Valo อะไรอย่างเงี้ยการดูหนังอย่างเงี้ยการดู YouTube อย่างเงี้ยใช่ไหมการทำงานพวกNetflix อย่างเงี้ย Netflix ใช่ไหมดูหนังชิวๆ 4K YouTube พวกนี้โคตรชิลเลยใช่ไหมแล้วก็เกมอื่นที่ผมทดสอบมา นี่คือคอมพิวเตอร์ที่ถูกที่สุดของ iHAVECPU ณเวลานี้ ราคาดูทรงแล้วอาจจะทรงเดิม 8 9 วันที่เปาราคาเปลี่ยนแปลงมันลดกว่านี้ไม่ได้จริงๆ ราคาตัวนี้ถือว่าสวยแล้ว 8,990 ไม่แย่ตามนี้ครับจาก iHAVECPU หวังว่าทุกคนก็คงจะได้รับความรู้ได้รับผล test ตรงนี้ชัดเจนแล้วกันนะครับมันค่อนข้าง work นะในมุมนี้นะครับมันค่อนข้าง work เลยล่ะแล้วก็อย่างที่ผมแนะนำไปว่าไอ้เครื่องที่แนะนำเนี่ยมันจะไม่มีมันจะไม่มีการ์ดจอแยกแต่ว่ามี onboard แต่ว่ามันจะมีสล็อตที่ไว้ให้เสียบการ์ดจอแยกได้คือถ้าคุณซื้อไปแล้วเนี่ยคุณไม่ happy คุณยังไม่พอใจหรือว่าคุณซื้อไปเล่นก่อนคุณอาจจะใช้ on CPU เรียกว่าการ์ดจอ on CPU เนี่ยซื้อไปเล่นก่อนในอนาคตเนี่ย คุณซื้อการ์ดจอแยกใส่ยกตัวอย่างเช่น RTX 5060 อย่างเงี้ย RX 76 พวกเนี้ยถ้าใส่ได้ปุ๊บความแรงของมัน มันจะแรงขึ้นเยอะเลยเพราะว่าการ์ดจอ on board ไม่เทียบกับการ์ดจอแยกใช้คำว่าคนละชั้นใช้คำว่าคนละเรื่องอะไรประมาณนั้นรวมถึงในอนาคตมันมีการโกงที่มากกว่านั้นอีกคือคุณอยาก stream เกมคุณใช้การ์ดจอแยกในการเล่นเกมได้ถูกต้องไหมใช้การ์ดจอแยกในการเล่นเกมใช้ การ์ดจอ on board ในการยิง stream ที่เป็น AMD H.25 เป็นต้นนะครับตรงนี้โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้วันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ